สวัสดีครับ เกม ไลน์เรนเจอร์ ปี สองพันยี่สิบสอง อันนี้เป็นโอกาสได้รับ collabo Ranger ฮันมะบากินะครับ ก็เป็นเซต collabo ประจำเดือนสิงหาคมนี้นะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำสำหรับผู้เล่นที่เล่นใหม่ และไม่รู้ว่าต้องทำภารกิจอะไรบ้างนะครับ ภารกิจมีเยอะนะครับช่วงนี้เกมทำมาเยอะนะครับ ภารกิจแรกที่จะต้องทำก็คือภารกิจ login รายวันนะครับ กดเริ่มเกมปุ๊บก็จะมีหน้า login ขึ้นมาเป็นวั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 นนะครับ login ครบทุกวันก็จะได้ของขวัญตามนั้น ภารกิจต่อไป ภารกิจที่สองนะครับ เข้ามาแล้วก็กดไปที่ pass แล้วก็กดกดรับกดทำ quest pass รายวัน แบบนี้ให้ครบ นี่นะครับตรงเนี้ยก็จะมีหกข้อด้วยกัน เคลียร์ stage หลักหนึ่งครั้ง เคลียร์ special stage หนึ่งครั้ง stage จุติหนึ่งครั้ง พี วี พี หนึ่งครั้ง ผสม ranger หนึ่งครั้ง ผสมอุปกรณ์หนึ่งครั้ง แล้วก็แปรรูปคริสตัลหนึ่งครั้งนะครับก็เข้าไปทำตาม เขาจะมีให้กดเป็นสีเขียวๆนะครับ ก็กดเข้าไปทำตรงนั้น เมื่อทำเสร็จแล้วก็จะได้รับรางวัลค่า P สามร้อย แล้วก็ขนนกหนึ่งร้อยยี่สิบต่อวันนะครับ อันนี้ต่อไปเป็นภารกิจ ที่จะต้องทำกันต่อหลังจากทำภารกิจรายวันเสร็จแล้ว ก็คือการไปรีตู้กระดานกบหนึ่งครั้ง เพื่อลุ้นรับกบอุลต้านะครับ ที่ห้องทดลองรับด้านล่าง เนี่ยนะครับ ถ้ารีแล้วเกิดได้ตรงกลาง ได้ตรงกลางเป็นกบอุลต้ามา ก็สามารถที่จะแลกได้เลยนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่แพงมาก ส่วนอัญมณีสีม่วงด้านล่างเนี่ย มันต้องไปย่อยเยอะนะครับ อ่ะนี่ก็ลองรีกันให้ดูแล้วกันปุ๊บ นี่รีเสร็จแล้วเนี่ย อันนี้เป็นสีม่วง สีม่วงเนี่ย มันจะมีทั้งกบฟ้ากบแดงนะครับ กบอุลต้าแล้วก็กบแดงอยู่ในนี้ด้วยกันนะครับ อย่างที่เคยเจอเยอะที่สุดก็คือรวมอยู่ในเนี้ย ก็จะเป็นกบฟ้าสามตัวกบกบอุลต้าเนี่ยสามตัว แล้วก็มีอีกหนึ่งตัว แล้วก็กบแดงสามตัว แล้วก็กบแดงอีกหนึ่งตัว รวมทั้งหมดแปดตัวนี่คือในตู้นี้จะเยอะที่สุด ถ้าเกิดใครดวงดีเจอแบบนั้นก็โชคดีไปนะก็เตรียมย่อยกันได้เลย ถ้าเกิดเจอครบแปดตัวนะครับ อ่า ต่อไป ภารกิจต่อไป อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ภารกิจต่อไปที่เราจะต้องทำกันอีกก็คือการเข้าไปในกิลด์นี่นะฮะ เพื่อที่จะต้องทำภารกิจ guild raid แล้วก็ guild war ถ้าวันไหนมี guild war ก็ต้องไปตี เพื่อให้คะแนนนะครับ คะแนนเลเวลของกิลเราขยับขึ้น แล้วก็ กดส่งของขวัญให้สมาชิกตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ใครยังไม่ได้ส่งตรงนี้จะเป็นสีเหลืองแล้วก็กดสนับสนุนทั้งหมดส่งได้สิบคน นะยังไม่พอตรงนั้นไปกดที่ถ้วยรางวัลตรงนี้ทางด้านขวามือ ก็จะสามารถรับ เป็นเพชรกิว ได้ทั้งหมดตามหัวข้อตอนนี้กิวเราถึงข้อห้า แล้วข้อห้าก็จะรับหมื่นหก ข้อสี่รับหมื่นสองข้อสามรับแปดพันข้อสองรับห้าพันข้อหนึ่งรับสามพันก็รวมทั้งหมดถ้าทำถึงข้อเจ็ดก็รับประมาณเกือบเกือบแปดหมื่นกันเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ก็เป็นภารกิจ ก็เป็น G กิลหรือเพชรกิลนั่นเองนะครับเอาไว้ทำอะไรเนี่ยไอ้สีม่วงๆนี้เอาไว้ทำอะไรก็ เอาไว้แลกนะเอามีคนมาขอเข้ากิลเดี๋ยวกดรับสักหน่อย นะครับ อ่าขอดูตัวนิดนึงนะครับ สมาชิกที่เข้ามาใหม่โอเคนะอันนี้ เต่าเรนแม็กนะครับก็กดรับไปนะครับหนึ่งท่าน ส่วนคนนี้ยังไม่ได้รับนะจ๊ะเดี๋ยวรอก่อนแล้วกัน มีอนุบิสด้วยแล้วก็ ก็ตัวค่อนข้างที่จะพอได้นะครับมีบากิ ร้อยแปดห้าเลยเหรอโอเคนะฮะเดี๋ยวดูสมาชิกที่ไม่ได้เล่นก่อนแล้วกันนะครับ สมาชิกคนไหนไม่ได้เล่นเกิน ห้าวันอันนี้ต้องโดนเตะออกอันนี้มีสองท่านด้วยกันนะครับมีแม็กกับ อะไรก็ไม่รู้นะครับขอเอาออกเลยแล้วกัน คนที่เกินห้าวันนะครับ ขอเตะออกเลยไม่ว่าท่านจะเวลแอลก็โดนนะครับเรียบร้อยไป ส่วนคนที่ขอเข้ามาใหม่เมื่อกี้ก็จะรับเข้าไปเลยนะฮะนี่ โอเคนะครับ ภารกิจ guild raid ก็เข้าไปตีซ้ายครบนะครับตรงนี้ ก็จะเหลือจำนวนครั้งบอกตรงนี้ถ้ายังไม่ได้ตีก็จะเหลือสามครั้งนะครับต่อวันตรงนี้ครับ โอเค นี่คือภารกิจ เกือบหมดแล้ว อ่า อีกอย่างหนึ่งที่ต้องเล่นนะครับก็คือ stage พิเศษ stage พิเศษในช่วงนี้ก็จะมีด่านสามกับด่านหกตรงนี้ก็จะต้องไปทำ quest นะครับ ด่านสามกับด่านหกต้องไปทำ quest ตรงนี้ให้ quest ตรงนี้เปิดก็เป็น quest ภารกิจพิเศษนะครับ นะฮะ เพื่อให้ quest ตรงนี้เปิด อ่ะของลุงทำหมดแล้วนะครับ แล้วก็ login ต่อเนื่องครบสิบวันรับกบ ลีโอนาร์ดเก้าดาวหนึ่งชิ้นอันนี้อย่าลืมไปรับกันด้วยนะครับ นี่นะ นี่นะฮะ ตรงเนี้ยเคลียร์ special stage ดาวเคราะห์ฮันมะบากิด่านสามเนี่ยสามสิบครั้งนะครับ แล้วก็ด่านหก หกสิบครั้งอันนี้ก็ของลุงเหลือยี่สิบกับด่านสามอีกเอ่อ สาม อีกประมาณสิบสองนะฮะก็จะครบสามสิบนะครับก็วันหนึ่งตีได้ห้ารอบนะครับก็นับไปเลยห้าครั้งต่อวันนะครับ ก็ ไปทำกันซะนะครับ นี่ ของลุงเมื่อกี้เหลือด่านสาม ตีหมดแล้วนะครับ ถ้าเราอยากจะรี ถ้าเราอยากจะรีโดยใช้เพชรเราก็กดบวกตรงนี้ก็เสียห้าเพชรนะจ๊ะ ก็ดูจำนวนเพชรเอาแล้วกันแต่ว่าไม่แนะนำนะครับ ให้เก็บเพชรไว้ นะ ของลุงเนี่ยน่าจะดองยาวนะครับธันวานี้อาจคงจะไม่เอาด้วยซ้ำนะครับสำหรับเกียร์คริสต์มาสอาจจะดองเจ็ดพันนะครับ อาจจะดองเจ็ดพันก็คง อดใจรอกันเป็นปีอะครับนะเจ็ดพันเพชร ก็คงต้องได้แล้วล่ะ เจ็ดพันเพชรนะครับตัวอะไรมาก็ไม่สนแล้วครับตอนนี้ดองอย่างเดียวครับ โอเคใครมีอะไรสอบถามในคลิปนี้ก็สอบถามเข้ามาได้ นะครับส่วนการเก็บกบอะไรก็ทำคลิปไปแล้วนะอันนี้เป็นคลิปสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับการเล่นเกม ไลน์เรนเจอร์ ว่าจะต้องทำ quest อย่างไรบ้าง นะครับสำหรับการอัปเกรดอัพตัว อะไรอย่างนี้ก็มีอธิบายบอกในเกมหมดอยู่แล้วนะครับคงไม่ต้องอธิบายกันเยอะ นะจะอัพตัวเป็น hyper จะต้องทำยังไงต้องเอาตัวเหมือนกันไปผสมกี่ตัวนะครับแล้วก็หาวัสดุการอัปเกรดตัวยังไง ก็ศึกษากันได้ในเกมนะครับมีแนะนำบอกกันหมด นะครับกาชาช่วงนี้ก็ ลุงก็ยังไม่มีนะครับตั๋วก็ไม่ได้ดองนะฮะดองดองก็สุ่มไปแล้วนะครับรับมาตอนแรกๆก็ไม่ได้นะครับ นี่แล้วก็เกียร์ดีมากนะฮะนี้เกียร์ดีจัดนะ เกียร์ ฮันมะบากินะครับโอ้โหสุดยอดนะฮะอาวุธลับของริวโกะนะฮะนี่ยอดอันนี้ คล้ายๆดาบคิกุจูมันจินั่นแหละ โอเค <coughs> ไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม